โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นปืนในแผนที่เสบียงทั้งเกมนะครับ มันจะเป็นไงไปดูกันเลยดีกว่า แต่วันนี้เรามากัน
นัชชาค่ะ
จากคลิปที่แล้วเลยใน EP 1นะไปดูเลยจะมีนัชชาอยู่ในตีนะครับ
เสบียง ไอ้เสบียง
มาดูกันว่าเราจะได้ปืนอะไรนะครับ
ที่หนูไม่เจอเสบียงหนูอ่ะ ที่หนูไม่เจอเสบียงหนู เอ้า
แม็กซิบผมได้แม็กซิบคนดู ต้องเล่นแม็กซิบนะครับเดี๋ยวผมดีไปหานัชชาก่อน
เอ้าหนูไม่เจอเสบียง
ไม่เจอได้ไงมันมีอยู่
เอ้าหนูมันขึ้นนะแต่ ถ้ามันลอยฟ้าเหรอ มันอยู่ตรงไหนเพน
นัชชาแผนที่เสบียงมันคือ
ใช่มันบอกแต่ว่ามันไม่เห็น
เจอแล้วครับทุกคน
โอเค
ได้ดีครับผม
โอ้พันนี้เราจะ ได้เล่น M60 แน่เลย
มันมีตัวอีกนะครับทุกคน อย่าเพิ่งไว้วางใจอะไรมาก
หรือเราจะล่วงนะคะทุกคนน่าจะล่วงนะคะทุกคนซึ่งเราก็เล่นกาก ขอเปลี่ยน ปืนนะ
Wipeout.
เราจะได้เล่นทรงควงแล้วทุกคน
นัชชาหาแผนที่เสบียงไม่เจอ
ใช่มันอยู่ไหนไม่รู้ จริงๆเอามา อดเล่น ไม่มี มันอยู่บนฟ้าหรือเปล่า
ใช่หรอแผนที่เสบียงอะไรอยู่บนฟ้าไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราเล่นปืน X8 นะทุกคน
เอ้ยคนดูครับเนี่ยผมใส่เสื้อเขียวกับปืนเขียวเข้ากันเฉยเลยอ่ะ เนี่ยนะชาดูดิแม็กซิบ Booyah Pass กับไอเนี่ย แม็กซิบปืนจาก Booyah Pass กับเสื้อเขียวเนี่ย ดูดิเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยเนี่ยเข้ากันเฉยเนี่ยนะชาดูดิ
ไหน โหเหมือนกันเป๊ะเลย
อันนี้เป็น skin ที่ผมได้มาถาวรนะ
มันหนูต้องเล่นปืน นี่นะคะ ปืนนี้นะคะ
แม็กเจ็ดแม็กเจ็ด
ใช่ แต่พี่บอสต้องเล่นปืน
แม็กสิบ
จ้ะ แม็ก10กับปืนแม็ก7เข้ากัน
เดี๋ยวพี่ไปซื้อ
เราไปเปิดคลังแสงดีกว่าไปเปิดคลังแสงดีกว่า
เดี๋ยวพี่ไปเอากล่องซ่อมก่อน ซื้อกล่องซ่อมแป๊บนะทุกคนหนึ่งกล่อง
ลา ก็จะมา เตสนาม ตา หาโยสมาเทมสมาสาลิพุทธัจจาระปริเตเตทุรังกันตุทุรัง
นะชา ถ้าเรานั่งแบบนี้เราจะตุยนะ ออกมาก่อนนะชา
ให้เข้าโบดีกว่าพี่
เราเข้าไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวออกคือออกคือออกคือ
โอเคไป อ่าฮะแสดงว่าพี่ต้องยิงไกลแต่หนูต้องยิงใกล้
อันนี้เป็นแม็กซิบที่ ผมได้มาถาวรนะครับ ไม่ได้ชั่วคราวนะ เพราะว่าผมได้ปลดล็อก Booyah Pass นะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ แล้วก็ไปค้นดูได้เลยนะครับ
ใช่นะคะ
ในช่องผมมี
ใช่นะคะทุกคน
ใช่
ซึ่งเราทำปืน
ณชาก็ดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าณชาจริงๆเขาไม่ใช่น้องแต่เขาเป็นคนดูนะ แล้วก็เป็นน้องบ่อแท้
น้องอะไรคะ
น้องบ่อแท้ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ย มาดิครับ
สวย ก็ปั๊มยานะคะ
ไปเนี่ย
Triple kill.
ศูนย์เก็บศูนย์ ของเก็บของ ก็เสบียงไม่เป็นไรมากนะคะทุกคนเก็บฟูฟู
จะมีแผนที่สเบย์อีกนะครับทุกคน แล้วก็แผนที่สเบย์ของเราเนี่ย
ซึ่งเราไม่ต้องเก็บนะคะ
อยู่ตรง นั้นเลย
เราหาเด็กที่เสบียงไม่เจอ
อีก500เมตรนะครับ แต่เราจะไม่ไป เราจะเล่นปืนนี้ดีกว่า
ใช่นะคะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่มียานะคะทุกคนซึ่งพี่โฟร์เอาไปหมดนะคะทุกคน
มา ซึ่งปืนที่ผมได้เล่นวันนี้ก็จะเป็นแม็กซิบเป็นปืนยิงระยะกลางนะครับ ยิงใกล้ก็ได้ ยิงไกลก็ได้ ส่วนนะชาได้ปืนอะไรนะ
นี่ค่ะแม่กระสิกนะคะใช่ค่ะ
แม็กเจ็ด
แม็กกระสิกกับแม็กจุดแย่
<laughs> อะไรคือแม็กซิบมา เดี๋ยวผมบอกความสามารถของ skin นี้ดีกว่า skin นี้นะจะบวก ระยะ2ความเร็วเคลื่อนที่บวก1ความเร็ว reload -1ผมก็ใส่
ขอเล่นนะ
skin นี้แหละ แม็กซี่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก
หนูจะเล่น ในนี่ในตู้ปลา ที่ดูเขาเก็บไอ้ดอกเสร็จแล้ว
เก็บ airdrop เสร็จแล้วเนี่ย
เห็นไหม ที่ไอ้ดอกอันใหม่จะมา
เฮ้ย
ใช่เราควรเก็บของในไอ้ดอก
เหมือนเขาจะหลบคนอยู่นะครับทุกคน หลบอยู่ปะเนี่ย
ว้ายคน
เฮ้ย สวย นี่นะชาก่อน
Team Wipeout.
ระวังหลังเด้อ
Thanks.
หลังเข้าที่มีปัญหา
หลังเข้าคือสวยเลยนะฮะ
มันอาจจะยิงหัวได้นะถ้าหลังเข้า
เดี๋ยวขอเก็บกระสุนก่อนนะครับทุกคนเกมนี้ถ้าเราแบบ ผมหวังว่าผมจะได้ที่หนึ่งแต่มันก็ได้แต่หวังหรือเปล่า หมดตี้
เอได้ที่7แล้วนะครับทุกคน
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเล่นปืนในแผนที่เสบียงรอบนี้เราไม่ได้ที่หนึ่งแต่เราได้ที่7นะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะมุ่งสู่500 sub เด้อส่วนนี้เราไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
ไปทุกคน